พบกับ หัวหน้าทีมชุดใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังผู้สรรสร้างศิลปินชุดนี้และศิลปินอีกหลายๆท่านครับที่ภายใต้ของผู้บริหาร ค่ายเพลง สุดชิคบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ ผมดัง มา ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับอายอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายบางเวง เมื่อแฟนเพลงหายกำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิด เก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้โด่งดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ ให้ให้ดังโทษนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ ขออย่าง ขออย่างครับ ขอ ขอเงินแน่ ขอเงินแน่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ มามือนี่ยินดีโกเกาครับพี่น้องหนึ่งปีผ่านไปหนึ่งฤดูกาลผ่านไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมือนี้ถือว่าเป็นมือสันวันดีครับพี่น้องมือเปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมมือปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมคือเก่าคือเดิมแต่ว่าตอนนี้เลี้ยวไปก๋วยเตี๋ยวแซ่บเป็นตาแซ่บแห้งหอมห่วยๆอยู่นะครับผมขออนุญาตรับ น้ำใจจากพี่น้องจักหน่อยเด้อบ่หอดผู้ใดอย่าว่ากันมือนี้บริมาตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้องมาเบิร์ดข่ายครับทั้งสาวหน่อยวงหนึ่งสาวหน่อยวงสองทั้งเปิดทั้งปิดกามาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับพี่น้องวันนี้ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะครับผมกับหนึ่งปีที่สร้างสรรค์ผลงานความสนุกสนานว่าจะเป็นผลงานโชว์ผลงานก่อนล่ำผลงานการแสดงต่างๆทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้านะครับผมโมเมนเคบอโจครับพี่น้องทั้งทีมงานแดนเซอร์นักร้องหมอหลองหมอลำอาจารย์นักดนตรีอาจารย์ค่อนว้อยนะครับผมล้วนแล้วแต่ทุกท่านนะครับผม ร่วมสร้างผลงานหนึ่งปีนะครับผมเต็มเต็มหรือหนึ่งฤดูกาลตามภาษาบ้านเราหน้าเวทีอยากม่วนละบ่น้อนี่เนาะ เออจังไรน่าจะได้ขยายสังกะสีครับพี่น้องมือนี้ผู้บ้านฟินแลนด์มาบอกเลยว่าจ้างฝนกับบอกล้าตกนะครับผมมันบอกล้าตกอยู่แล้วล่ะ ยังก็พ่อ ให้สิบบาท ที่เหลือจงไปให้หยังโอ้ยซื้อเบียร์กินพระนะ ฝากฝากภาพยนตร์นะครับผมภาพยนตร์คายอ้อข้างเขาแม้เขาลงเฟซเขามาเขายานผีดอกพระนะผู้บ้านฟินแลนด์นี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้อง จะฉายวันที่เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ สิบเจ็ดสิไปเบิ้งว่าสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ใช่ไหมฮะ ไปเบิ้งบ่เนี่ย ซื้อบัตรผู้ละจักไป ผู้เดียวนางแม้นสามหม่องโลดไม่อยากอุดหนุนบอสจู คอยบอกได้ว่าหนังเรื่องนี้คอยเรียนในเรื่องนี้ผู้เจ้าบ่เคยเห็นบทบาทคอยแสดงแบบนี้แน่นอนเป็นบทบาทครั้งแรกที่แสดงคิดว่าน่าจะโดนอกโดนใจใครหลายๆคนนะครับผมอ้าวซาแล้วไปหาเร็วนะครับผมแดนเซอร์คนอยากเต้นแล้วไปครับอาจารย์นักดนตรี เขาเขาสุดพอดีเลย กุหลาบแดง หรือว่าเขียว กำลังอา กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่โฉมยง ยงหยัง แม่ยงตายแล้ว พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอตอบกากเจ้า เมื่อบัดยำไก่ เปิดอะไรให้นางอวน ให้ส่งคืนอย่ารอสา จัว ขอบคุณเด้อ ระวังผมเด้อพี่ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอแล้วไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบ ว่าอะไรเบาๆ ว่ายามคุณเศร้ามันคง ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำได้คือใช้ผู้ถือดอกไม้ละมาให้คืออย่างคิดเมื่อข้างละเฮานางคุยกันเคยหวังกันละพักพิงรังนั่งยำใดเหลือมาเริ่มรอรอสาธุเด้อขอขวัญแม่นแต่ไกลหัวใจจะมอบให้นางกุหลาบสีแดงวันระบาดไหนยกความที่ละของพี่สบาย ยกปีละของพี่สบายคือเป็นกระต่ายกระไม้กันพอจอง สองประเด็นที่นนประเด็นที่นนจองจำคนฟัง กระต่ายยังปากพลัง กระต่ายยังปากพลังใครจะกล้าจะบ่ร่วงมือ ไม่ที่จริ นี่นะขอซื้อต่อไป แม้มันจะมาลืมสุลา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟ้า พอได้เขาช่างเจ้าจงคืนมา เชิญเชิญ คืนมาบานเงินสามวันเรากับเพชรแต่เราแค่คืนเหี่ยวอย่ารอให้คืนพอละคนสุขเด้อนางให้คืนพอละคนสุขเด้อนางให้กับอันของฉันส่งคืนเด้อน้อง ไอ้ส่งคืน เด้อนางน้อง มามาบักลาพังเพลงลูกชายทั้งหกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาบักลาบักลามา มันก็มันก็มันทีมระบงระทุกเรื่องให้มันอ่อนระด้วยไปทั้งใจเมื่อผู้ซ้ำเข้าสีเขาเดือนของเราไปในงานอันดักสถานสลังล่างกันก่อนไอ้สะโพกพกสะตุนนี่เช็ดเขาแทงแค่ละ เขาคงสีขาดเขาคงสีย่อมเกิดบอกมาเยาแล้วแต่สีเห็นกันโลดผมว่าอยากคืนภาพที่บาดใจ ในรูปไปสักวันเอาบุญแล้วสักแล้วซ้ำไปในคือสวรรค์ซ้ำไหลลืมไอในเรื่องยังมือมีเหตุขอโทษไอในเด้อ ยังมาละขอใจกับข้า ให้คืนหอดแฟน ที่เคยยังปวดสู้กันแล้ว ไอ้ได้เด้อ อยากเป็นสวรรค์ เรียกผู้ใหญ่บ้าน ในเดือนยามมีแฟน เอาใจมันมัดแทบ เงินเขาหวยมันกันเลย เงินไอ้บอนาตาตาบอมาบาหลังบ่ใหญ่บ่มียังไม่รู้ใจกับเจ้าบ้านลูกเขามาแต่ง เมื่อแรกนี่หลังเขา กับการสะดวกที่จัง อยากแม่สะ มีแต่เพลงนี้ไปไหนได้ เจ้าบ้านคนนั้นตาการโลกการหนังเบาใจน้องมันแก่บ้างปากเกิดเขาป่วยพันการเล็กไปเงินไทยบ่นาตาตาบ่มาตาตาคนใหญ่บ่มีเงี้ยยังโอ้แต่คือกับเจ้าข้าผู้เขามาแต่ง คนดีละคนดีแต่สาวมาตาเด็กกินกับเจ้าสุดท้ายกินเจ้าจากแกนตาเด็กใจ แต่ที่มีแต่เด็กมียาเด็กไปแต่เด็กอยู่สวรรค์ ไปไอเด็กดูยังผู้มีเห็นดูว่าไอเด็ก ยามเมื่อ เจอกับ ไม่คือพอหัวเติมที่หัวยังคงเศร้าก่อนแล้ว มาเอิญไอเด้อ ยามเมื่อเพียงเธอมาทักทาย เอิญชื่อไอเบาๆแน่เดือยามเธอมีแผล เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เดือยามเธอมีแผล ขอบคุณนะครับ สวดสวดนะครับ ตั้งสันแล้วคำเห็นผู้บ่าวสำนวนออกมาเต้นน่ะนะ นายชื่นตาบานดีดีดอก